ป่าพอน้องงัวครับ กำลังจะขึ้นข้างบนนะจ๊ะ พอครับซูมมัน ซูมดูไอ้ แสนสุขครับแสนสุข แสนสุขครับแสนสุข แสนสุขครับ จากน้ำพุครับ นี่ครับ เส้นทางนะครับเส้นทางจากที่นี่นะครับที่มาจากสนามนะครับ จะขึ้นไปบนคอกนะครับ เดี๋ยวเข้าไป เข้าคอกนะครับ เดี๋ยวไปเข้าคอกแล้วครับไป ไป ไปขึ้นมา ขึ้นมา พอดูดิครับ ความซนครับความซน ความซนของไอ้ตัวขี้ดื้อนี่ ดื้อได้อะเขานี่นะ ตัวขี้ดื้อครับ ตัวนี้แหละครับตัวดื้อครับ ดื้อประจำดื้อประจำฝูงครับเนี่ยเนี่ย เนี่ยค้อนตีไม่ยอมออกครับ อันนี้สุดหล่อนะจ๊ะ สุดหล่อนะครับ สุดหล่อสุดหล่อ นี่ครับ สุดหล่อครับสุดหล่อ สุดหล่อนะจ๊ะ นี่สุดหล่อ สุดหล่อประจำคอกเลยครับ สุดหล่อประจำคอกเลยนะจ๊ะ เนี่ย นี่นะครับ นี่นะครับ นี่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  สุดยอดเลยสุดยอดเลย ไปแล้วครับ สายซนครับสายซน สนเจ้าสยามครับ ไปแล้ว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 นี่ จอมคิดดื้อครับ ตัวดื้ออยู่นู่นครับตัวดื้อ ดื้อมากๆเลย นี่เป็นป่าอย่างนี้นะครับเป็นโพรงอย่างนี้นะครับ ลุดลอดลอดไปได้เลย สุดสวยครับสุดสวย นั่น สุดสวยสุดสวยจ้าสุดสวย ตัวอะไรไม่รู้เข้าตา มองเธอ ไปไปไปเร็ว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  ไปเร็วเร็ว ไป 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 ไล่กลับครับไล่กลับคอกครับ นี่แหละครับชีวิตของคนเลี้ยงวัวครับ นี่แหละครับ คนเลี้ยงวัวครับ รักเหมือนลูกเลยครับ นี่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 จอมขี้ดื้ออีกตัวหนึ่งนี่ นี่ดื้อนี่ ดื้อลูกดื้อ ด้านเหก้า นี่นะครับ ทุกตัวนะครับ ไป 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 นี่นะครับ ไปแล้วครับสุด ไปแล้วครับน้ำพุน้ำพุไปแล้วครับ นี่ครับ กล้วยเปาครับกล้วยเปา มีชื่อทุกตัวอันนู้นก็น้องเหมียว อันนั้นก็แสนสุข กับเจ้าโชคครับ ยามโชคครับ นี่ครับตอนเช้าจะลงมาที่นี่แล้วครับ ออกจากคอกมาก็ลงมาที่นี่แล้วครับ พื้นที่นี้แหละครับ นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเยอะๆนะครับช่องธนชัยพาลุยนะครับ ผู้ติดตามกันเยอะๆแล้วจะได้สร้างรายได้ไปด้วยกันนะครับ เปิดสร้างรายได้ไปด้วยกันนะครับเปิดการมองเห็นด้วยกันนะครับ มีรายได้ไปด้วยกัน นะจ๊ะนะจ๊ะ นี่ไปไป ไปไป นี่นะครับ ขึ้นไปแล้วจ้าขึ้นไปแล้วจ้า เฮ้ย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  เออ พอกะพอกะพอพอเอาเอา เอา เอา เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เร็ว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  ยังอยู่ยังอยู่เร็ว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  ขึ้นไปยังไหน ขึ้นไปยังจะไหน นี่ครับ นี่นะครับ กล้วยเปาครับกล้วยเปา กล้วยเปานะครับ สุดสวยครับสุดสวย กำลังจะเดินทางกลับครับ เดินทางกลับคอกแล้วครับ ไปไปไปดูไปไป ไป ไป เอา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  เอาเต้าเรา จะหกล้มแล้วฮะ แสนสุขนี่ กลัวพ่อมันนี่ <laughs> พ่อไม่ชอบหยอก พ่อมาชอบหยอกนะครับ หยอกหวานมันเลยจ้า นี่จะโชคครับ สมโชค โชคพี่โชคครับพี่โชค สมโชคครับสมโชค นี่นะครับสมโชคครับ ไปแล้วไปแล้ว แลนเต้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  ไปแล้วจ้า นี่ ไปแล้วไปแล้ว มาแล้วจ้ะ จ้ะจ้ะจ้ะจ๋า มาแล้วจ้ะ ไปแล้วครับ พาน้องกลับคอกแล้วครับ กันดูครับ ห้ามดื้อนะลูกนะหัว ปลาเข้าไปห้ามดื้อห้ามดื้อห้ามด้าน นี่ครับ ต่อกันเป็นแถวเลยครับ ต่อกันเป็นแถวเลยนะจ๊ะ นี่ หน้ากระดานต่อแถวกันเลยครับ นี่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 เป็นระเบียบครับ ไอตัวขี้ดื้อไม่ยอมเข้าแถวเลยครับชอบแหวกแนวครับ เข้าไปแล้ว นี่ครับ ต้องเอาเชือกผูกข้างหน่อยก่อน มันยังไม่ยอมให้ผูกครับ ไป เข้าคอกครับ เข้าคอกดีกว่า เข้าคอกดีกว่า นี่ครับ บริเวณคอกนะครับ นี่กินน้ำนะครับ เดี๋ยวเหมียวจะเข้ามากินน้ำครับ พาวัวมากินน้ำเลยนะครับจะทำอ่างน้ำไว้ให้ กินข้างนอกข้างหน้านี่ พอแค่นี้กันนะครับสวัสดีครับ